สาม สามบวกแปดเอาข้างนั้นขึ้นมาห้า เอานิ้วขึ้นมา นิ้วนี้ขึ้นมาหก เจ็ดแล้วอีกแปดจะไปเอาไหน
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้แล้วจะบวกยังไงอะ ฮะ ยืมใครอะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ยืมนิ้วครูเหรอ ฮะเอาที่ไหนอีกนิ้วหนึ่ง เอาถ้าเอาดินสอก็นับเพิ่มที่เข้าไปจะเป็นเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไก่
นับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นับใหม่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันจะแปดได้ไง เอาถ้าสมมุตินี่แปดใช่ไหม